สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ กับโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งผมจะใช้เจ้า AnyCast นะครับ ก็คือสายตัวนี้แหละครับเขาเรียกว่าสาย AnyCast นะครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเสียบไฟเลี้ยงนะครับ ยู เอส บี ทางด้านนี้ก็เสียบเจ้า AnyCast ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นเจ้าเสียบ AnyCast ตัวนี้อันดับแรกนะครับ เราก็เสียบสายเข้าตรงนี้กันก่อนนะครับ เสียบเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้ โอ้โห เสียบไม่เข้าครับ เนื่องจากว่ายี่ห้อ Epson เขาน่าจะทำรูไว้พอดีแล้ว แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาทำตรงนี้มากว้างนะครับ เสียบไม่เข้านะครับ เสียบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเสียบเข้าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ได้จะต้องเสียบเข้าตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับ วี จี เอ นะครับตัวนี้ แต่ต้องใช้สายแปลงนะครับ ตัวแปลงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าตรงนี้เสียบเข้าไม่ได้นะครับ มันไอ้นั่นเกินไป มันคับเกินไปเข้าไม่ได้ แล้วจับสัญญาณไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นใช้เจ้าตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ตัวใช้ตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงเป็น วี จี เอ ออกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมจะเสียบเข้าเลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ลองลองล็อกล็อกให้มันแน่นๆนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้อยู่นะครับ ลองล็อกข้างเดียวก็ได้ครับอ่าแล้วทีนี้ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้บอกไว้ก่อนว่า วี จี เอ มันจะเป็นสัญญาณภาพเท่านั้นไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นเสียงจะต้องออกตรงรูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรูเล็กๆเป็นแจ็ค สามจุดห้า ตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้อ่ะแล้วก็เสียบแปลงไปเลยครับ แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ครับอ่าแปลงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เสียบไฟเลี้ยงได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยงเข้า ยู เอส บี ช่องต่อ ยู เอส บี ของโปรเจคเตอร์นะครับ ถ้าโปรเจคเตอร์ท่านใดไม่มีช่องต่อ ยู เอส บี แบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้เสียบเต้าโทรศัพท์มือถือ เอาเต้าโทรศัพท์มือถือเสียบลงตรงร่องนี้ได้เลยนะครับ ตรงไฟบ้านทั่วๆไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทำการแปลงแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอดูหน้าจอมันนะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับอ่านี่ครับหน้าจอหน้าจอมันก็จะขึ้นอ่าเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อกันนะครับทีนี้ มาที่โทรศัพท์มือถือนะครับของพวกเราก็จะต้องต่อเป็นอ่าก็ต้องแตะ ตรง Wi-Fi นะครับอ่าแตะตรง Wi-Fi นะครับ แตะตรง Wi-Fi แล้วก็มาดู ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้จะชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ อ่าเยฮัวนะครับ ก็แตะไปที่เยฮัวเลยนะครับ นี่ครับเมื่อแตะไปที่เยฮัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อมันทำการ Connect เรียบร้อยแล้วแบบนี้เราก็จะมาที่ Setting นะครับ แล้วก็มาที่ More Connection นะครับ แล้วก็ Easy Projection นะครับ ก็อ่ะ ก็เปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับทีนี้ ก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ แตะไปได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ มือถือผมไม่โฟกัสนะครับ มันไม่โฟกัสอ่ะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงมันจะมองไม่เห็นว่าไอ้นั่นแต่ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ หน้าจอ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือผมมันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หน้าจอมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ดูวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดมีวิดีโออย่างเช่น อ่าผมมีวิดีโออย่างเงี้ย ผมไป ตลาดสดมาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะฉายให้ดูเลยครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ก็ ผมไม่ได้เชื่อมต่อเสียงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดบลูทูธก็แล้วกันนะครับ เปิดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับตัวนี้นี่ครับ เจ้า ลำโพงเล็กผมนะครับ เดี๋ยวจะเปิดบลูทูธนะครับลำโพงเล็กนะครับ จะเชื่อมต่อ กับลำโพงเล็กเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ให้มันมีเสียงครับนี่ครับมีเสียงแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ ดูคลิปอื่นๆนะครับอ่า อ่านี่ครับผมไปถ่าย ผมไปถ่ายชาวบ้านหาปลามานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองเร่งเสียงดู เดี๋ยวมีเสียงไหมลองดูก่อน อ่าคุณผู้ชมครับเสียงไม่มาน่าจะ น่าจะต้องมาต่อตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับมาต่อสัญญาณเสียงออกตรงนี้นะครับ คือมาแต่สัญญาณภาพนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ มันมาแต่สัญญาณภาพนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปอื่นๆดูนะครับว่าเสียงมาไหมคลิปอื่นๆ คลิปอื่นๆเสียงก็ไม่มานะครับ เพราะฉะนั้น สัญญาณมันน่าจะเกี่ยวกับที่มันรับสัญญาณเข้าไปตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงจะต้องออกตรงนี้นะครับ ลืมลืมลืมเอากล้องลงมาให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเสียงนะครับคุณผู้ชมครับจะต้องเสียบตรงนี้เลยนะครับ ที่มือผมชี้นะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ มันจะมาเฉพาะ ภาพนะครับนี่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อผ่านช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ผมผ่านต่อ ผมต่อผ่านช่องต่อตัวแปลงนะครับ ใช้สายแปลงตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวแปลงเอาแปลงจาก วี จี วี จี เอ หรือว่าช่องต่อคอมพิวเตอร์ เพราะ โดยปกติจะต้องต่อตรงนี้นะครับ สัญญาณเสียงจะมาเลยนะครับตรงนี้แต่มันเข้าไม่ได้ครับตัวนี้ใหญ่เกินไป เข้าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ได้ผมก็เลยแปลงนะครับ แปลงจากเนี่ยคอมพิวเตอร์มาเป็นออกมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ด้วยเจ้า AnyCast นะครับ นี่ครับให้ดูคลิปจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้ดูคลิปจากโทรศัพท์มือถือเอาเดี๋ยวลอง ผมจะลองลองเข้าอ่า YouTube นะครับ ลองเข้า YouTube นะครับ ดูภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ อ่าผมมีภาพยนตร์ตัวอย่างผมเก็บไว้ใน playlist อยู่นะครับ จะลองฉายภาพยนตร์ตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับ ผมทำ playlist ไว้นะครับ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ถือว่า แจ่มทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมปิดผ้าม่านก่อนนะครับ ว่าจะดู ภาพมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมปิดผ้าม่านก่อนนะครับ แล้วก็ จะได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับรอ รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับรอสักครู่ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดอ่านี่ครับคุณผู้ชม อ่ะผมจะให้ดูใน YouTube อันนี้ใน YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเปิด YouTube นะครับอันนี้ ก็ถือว่า ได้เล่นได้ดีนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะลองลอง เข้า YouTube นะครับเข้าใหม่นะครับ YouTube อืมดูภาพยนตร์ตัวอย่างกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ การฉายภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับ ดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในการดูโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ถ้าต่อโทรศัพท์มือถือได้ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกท่านที่นำไปชมภาพยนตร์ในบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับ วันนี้ผมใช้เจ้าโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับในการทดสอบ Epson อี บี เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับ Epson อี บี เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับ ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยังต่อจากมือถือเข้าโปรเจคเตอร์เพื่อฉายไปยังจอภาพยนตร์นะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชม ก็เป็นอันว่าเชื่อมต่อได้นะครับ เชื่อมต่อสำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ